มาโคอ่ะ
กดดีกดดี
ไม่ใช่
ก็อากูยิงออกทีสามนัดอะมาโคปะล่ะ
ไม่ใช่
ไม่อยากตั้งแค่นั้นเอง
อืม เมามาโคไม่อยากตั้งเท่านั้นเอง
อืมไม่อยากตั้งโดนร้อง
เออโดนรอแล้วกากไม่มีปัญญาเล่นไง
มึงไงไอซีสัตว์มาโค
อืม
อ้าวดัก
ได้ได้
วันที่สามหนึ่ง
ผมผมคิวคิว
เอาพี่ลองเอาซองมาให้ผมปะล่ะเดี๋ยวผมสอบไปดู โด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 
เนี่ยผมคิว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 นะเลย
ผมว่าสามหนึ่งสามหนึ่ง ผมไม่มีครับมาโคมาโคใช้หรอก แค่ตั้งแค่สองสามรอบเอง
เออ เอาเมาส์มายืม
ไม่ มันมันเป็นอดีตไปแล้วพี่แค่เคยนะเคยเฉยๆอัดแล้วบอกนะพี่
อัดแล้วเนี่ย
มันมันเป็นอดีตไปแล้วมันก็แค่เคยมาโค
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มันไม่ได้มาโคเว้ย
เฝ้าบนด้วยเฝ้าบนด้วย
เฝ้าบนเฝ้าบนเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเอง
โอ้โหเล่นทับสองตัวเลยคุณมา
อ่ะ เฮ้ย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 
ไอ้เรื่องฟ้า
เออแตก
ยาวแตกยาวแตกยาวแตก
น้องน้องน้องตีต้นล้างแตกไปแล้ว
ได้อะ
เอ้าไม่ใช่ เฮ้ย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 ซีเสริมเสริมขึ้นไปเสริม
ไม่เคยมองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว support ได้
ขึ้นไปซีเอ้า
นั่นไง
เฮ้ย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  โดดแท่นโดดแท่นสองสอง บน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  ซีเอาดิซี
ตายตายตายไปเลยไปเลยไปเลยเออสวย
เอากันหมดเลยอ่ะ
อ้าว <laughs> ก็ไม่ว่าไม่ยิงอ่ะ
คนละสองอะไปเลยคนละสอง
เออ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เราเราเราเพื่อนกันแบ่งกัน
จะรออะไรกันล่ะ
นี่นู้นไป
ได้
ไปกันเลยสิ
เล่มา
ซี
วะ
จับมือกันหน่อยจับมือ
อ่ะจับมือจับมือจับโอเคโอเค
วอไอวอเลย
โอ้โหแม่ง
ไอวอมาแล้วก็รู้อ่ะ
ซีดูบนสองยาวเอง
เอา ลง
ให้พี่พี่ทองดูแท่นไว้นะพี่
วิ่งบนเข้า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 
บนเข้าบนเข้าบนเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป ซีขึ้นมารับดิ
เหลือสี่สิบสามแล้วขึ้นมาตรงมาซับอะไรเล่า
ซีล้อปากซีล้อปาก
เออสวย
อ้าวได้เคยมอแล้วซีขึ้นไปเดี๋ยวไปแท่นเอง
แค่หนึ่งแค่หนึ่ง
แท่นมีแท่นมี
บนเนี้ยบนเนี้ย เล่นกันโคตรเป็นทีม
ตัวนี้ไม่วาง
ไปบีแล้วไปบีแล้วนะ เดี๋ยว เดา สวยครับ
โอ้เหลือสิบห้า
เปเล่เหลือสิบห้า
โดนซองไปนัดหนึ่ง
หนักปะล่ะแฟนเราอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พี่วาเวลาพี่วาได้ยินเสียงปะ
ได้ยินได้ยิน
เวลาพูดอะ
ไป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 ไอซีไปขึ้นขึ้นไปบน
เฮ้ยระวังระเบิดสูตรนะ
พี่ว่าไป ซีไปบนสองยาวเองเหมือนเดิม
เฮ้ยระเบิดเจ็บ
โอ้ไม่รู้จัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท่น
แล้วระเบิดคนเจ็บ
ตบกูยังลูก
แท่นโอ้โอ้ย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 
ช่วยช่วยบอลหน่อยบอลเข้า
ช่วยไม่ได้แล้วแท่นก็เข้า
เออปล่อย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 มีบอลระเบิดเจมอหาแล้ว ดู
ช่างมันช่างมัน
อู้เจเล่เอ้ยเล่นเป็นเดียหน่อยลูก
ตายหนึ่ง เดียวดิซี
เฮ้ยแม่งค้างโอ้แม่งค้างโอ้ย
เฮ้ยแม่งพูดอืดเลย
นี่สามร้อยมาแล้วมาแล้วเจ็บแล้วไม่ตัวนึงเจ็บแล้วเออ เรียกไปเป็นเด็ก เว้ย พี่วายมีหน่อยเว้ยเฮ้ย
อือฮึ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
วางแล้วเนาะ ย่องหน่อยเว้ยไปเลย
ไม่ต้องย่องช่างแม่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มามาเลย
เอ๊ะพี่ สวย
เออ
เอ้า
เหลือหนึ่งเกือบหล่อเลยเหลือหนึ่ง
เลยเลขเกือบรอแล้วหนึ่ง
มันมันแค่มันแค่เกือบไง
หนึ่ง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
มันยังไม่รอมันเกือบเฉย
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ๆได้ได้แค่น่ารักได้แค่น่ารักยังไม่หล่อ วางแม่ง เออ ตึ๊ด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  เป็นไงนางโมลาอยู่ที่หนึ่งโหให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร นอ
โอ้ไม่รู้จัก
เฮ้ยบนบนบน
วันนี้มาโหดวันนี้มา
ตบกูยังลูก
บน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 
โหด
ช่วยบนด้วยเฮ้ยเดี๋ยว
เออกูสอกอยู่เนี่ย
แล้วพี่เอมาพี่พี่พี่วาเร็ววิ่งเร็วโยกพี่วาโยกเร็วโยกหน่อยพี่วา
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
พี่ว่าไปดูเอเดี๋ยวผมดูบนให้
ทำเลยด้วย มาแล้วมาแล้วสามแยกสามแยกครับ เบสามแยก เอาดิเอาดิช่วยพี่วาด้วยเอาเถอะแล้วไปเอนะเอเอาเอเอาเอ เอาเอาเอาบนก็ไป
เฮ้ยสามแยกสามแยกสามแยก
เดี๋ยวนี้แล้วปล่อยบนนะ บอกดิเอายิงดิเอายิงคุณจับพื้นจับพื้นจับพื้นโอ้ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย ต่างแค่อะไรรู้แล้วป่ะ
อุ้ยหน้ากากหลุดเลย
ก็แบบจะแจก
มึงพูดอะไรมึง
ก็ไม่ได้แล้วกันต้องพูดก็แบบว่าจะเอ้ยบนโดด
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยยางรอ
บนโดดสวยหล่อเลยอ่ะ หล่อเฟี้ยวก็เจียวเรื่องแตกเลยอะ
เก้าหนึ่งอ่ะเอาไงอ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยฟุกฟุกไปเลยฟุกฟุก
จะรออะไรกันล่ะ
อะไรบาง
มันติด
ไปกันเลยสิวะ
โฟบางฟุกอะไรอ้าวซีพูดงี้
มันไก่เว้ยเข้าใจว่ามันไก่ไม่ไก่ก็ทำได้
พูด พูดพูดงี้เหรอซี
อันนี้แค่เล่นไอ้นี่เว้ยซ้อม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 ยังไม่ได้เล่นจริงเลย
ซ้อมซ้อมเหรอซ้อมซ้อมตายกี่ตัวแล้วอ่ะ
ยิงใครมองแม่งยิง
อ้าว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 ซีซีทำไมตัวทำตัวงี้ทำไมตัวตัวเดี๋ยวเดี๋ยวแทนมา
นี่เลยพี่เดี๋ยวเมื่อกี้ลองฟังเสียงนี่ลองฟังเสียงนี่
ของมึงเนี่ย
เฮ้ยบนมาบนเข้าบนเข้าเสียงตีนมาตีนเลยเสียงตีนมาเสียงตีนมาแล้ว
ฟังเสียงเนี่ย ทำอย่างกับฟังเสียงเป็นอะ
นั่นไงนั่นไง
ระเบิดเข้าระเบิดเข้าระเบิดเข้า
ระเบิดระปักกู
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เออปากวันแล้วปากวันแล้ว
ซีเอาดิซี
ไป
ไปไปลงไปช่วยพี่วาลงไปลงไปเดี๋ยวกูแมง
ไหนพี่วาวะหาพี่วาไม่เจอ
แท่นน่ะแท่นแท่น
เอไกลเอไกล
สวย
อยู่ไหนตัวนี้
โอ้โหดีตัวนี้ แลบมา คันลิ้นเว้ยกินแล้วสิบ
สิบหนึ่งสิบหนึ่ง
หนึ่ง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ฟุกไอ้เล่แม่งฟุกฟุกฟุก
จะรออะไรกันล่ะ
เนี่ยเนี่ย ดูดูโอ
ไปกันเลยสิวะ
ฟุกแก่
้
ฟุกอะฟุกอะฟุก
โชว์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 อย่าโชว์ไก่อย่าโชว์ไก่อย่าโชว์ไก่
ฟุกเหรอ ฟุกเหรอ
อย่าโชว์ไก่อย่ายิอย่ายิเคว่ากูอย่าลบลบ
ถ้าเล่นคลิปเขาก็สกอร์ ถ้าเขาเล่นคลิปนะเขาก็สกอร์สิบเอ็ดหนึ่งแล้ว
อย่าอย่า อย่าทำเป็น
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้หมูอันนี้เล่นอังไม่เป็น
แหม
พี่ว้าพี่ว้าพี่ว้าห่วงนะพี่ว้า
บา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 ดานะ
แค่ไม่มีใครคุมเลยจะมาอย่างนี้เนี่ย
กูไม่คุมแล้วกูด่านแล้ว
มันไม่ห่วงให้กันเลยเฮ้ย
โปเตโต้ บาบาบา
เฮ้ยแล้วกันบ้าง
บาบานา นานาอาอา
เฮ้ยเอ้ไกลไอ้ไกลไอ้ไกลไอ้ไกลถอยดิไปดิเอ้า ไม่ถอยนะลูก
นี่ขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้
สองหนึ่ง
นอ
กันวะ
อย่างโหด
หล่อ สิบสองหนึ่ง
ต่อเฟี้ยว เตะว่ะคิดว่าเตะว่ะไม่เตะว่ะ
ไม่เตะว่ะ
นี่มันดูดเราดูดแดงแล้วเว้ยมาสู้ไว้แดง พอดูตอนเนี้ยไอ้เปลี่ยนแบบโหลเว้ย
อย่าอย่าอย่า
ลูก ลูกลูก
เออกูก็คิดว่ากันอะลาดลาดลาดตาเดียวลาดตาเดียว
เมื่อกี้มันโป๊กเมื่อกี้มันโป๊ก เออเส้นทายา มันต้องใส่ฉายาก่อน เออนั่นแหละแม่งพอแล้วไม่ต้องใส่อะไรนักหนากดได้